นี่ครับก็เป็นตั๋วรถนะครับเนาะ ราคา2.50 บาทยูโรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนะครับเนาะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ ก็ เดินทางจาก เมือง ซันโตเนียวนะครับซันโตเนียวไป เมืองออเดอมิลานะครับ ที่ใช้เวลาโดนไปไหนเนาะครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณอยู่ที่ 8:30นะครับ ออกเดินทางนะครับเนาะ ไปฮอดพุ่นที่จักโมงนะครับ ไปกันนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ นี่ครับ ของเมืองออเดอมิลานะครับผม ก็ได้มาถึงเมืองออเดอมิลาแล้วนะครับเนาะก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของการสำรวจพื้นที่นะครับ นี่ครับเป็นเมืองออเดอมิลานะครับจุดชมวิวครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวที่อยู่บน เนินเขานะพี่น้อง ครับ ครับ มาทางนี้แน่นะครับเนาะ จุดชมวิวนะครับ เมืองออเดอมิลานะครับผม มาทางนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นสะพานตัวนี้นะครับ สะพานขามที่มีเสานะครับ คล้ายๆสะพานพระราม 8เท่านะครับ แต่ว่านี่มันอันน้อยนะครับเนาะ แล้วก็มีสะพานเหล็กทางผู้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันนะครับเนาะ พูดนะครับสะพานเหล็ก เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับที่อยู่ทางเนินเขาเลยนะครับ เขาตัดเนินเขาออกให้เป็นจุดชมวิวนะครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับที่ลุ่ม เป็นทางผู้นะครับ ถือว่าสวยงามอยู่ครับแล้วก็มีรูปปั้นนะครับนี่ เดี๋ยวก็สิเข้าไปเบิ้งนะครับ เป็นรูปปั้น แนวใดบ่เฮากับบ่ฮู้นะครับเนาะ โอเคครับเอาไปเบิ้งกันนะครับเนาะ นี่ก็เป็นบันไดลงครับ สันที่ลี่แล้วพี่น้อง นี่ครับลงไปน้ำบันไดนี่ครับเนาะ ผลรถแล่นอยู่ข้างล่างรวยๆพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นป้อมปราสาทนะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวก็ย่างมาเบิ่งทางนี้นะพี่น้อง นี่โคมไฟครับ ไว้เป็นจุดเป็นจุดนะพี่น้อง ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นป้อมปราสาทนะพี่น้องนะ นี่ครับ ทางขึ้นไปข้างบน จะเป็นลาน จุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไอ้ สะพานเหล็กกับไอ้สะพานข้ามน้ำของหันนะครับเนาะ ไปครับ นี่ก็เป็นบันได ทางขึ้นไอ้จุดชมวิวนะครับ ค่อนข้างที่จะชันเกเรครับ เดี๋ยวเราลงไปนี่ครับ พู้นละครับ ข้างล่างครับผม ไปกันครับ ผมตอนนี้ก็ได้มา อยู่บนสะพาน คล้ายๆสะพานพระราม 8บ้านเฮาครับ นี่ครับ อันนี้อยู่เมืองออเดอมิรานะครับเนาะ นี่ครับ ความสวยงาม สิมีเสาต้นหนึ่งแล้วก็มีสายดึงนะครับ คล้ายๆสะพานพระราม 8บ้านเฮาครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณ แม่น้ำนะครับเนาะ เอ๊ะตัวนี้ก็สิมีน้ำขึ้นน้ำลงคือกันบ่ครับนี่ ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆน้ำมันแห้งไปครับ แล้วก็น้ำขึ้นน้ำลงครับ ตัวนี้ นี่ครับ เบิ่งทางนี้ครับ สะพานเหล็กตัวนู้นก็สิไปเบิ่งอยู่ครับ สิย่างไปเบิ่งอยู่เป็นจุดชมวิวนะครับเนาะ ป๊าดพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแนวเบิ่งแล้วครับ อันนี้เป็นจุดของมันนะครับเนาะ เสา ป๊าดพี่น้องอิหยังนี่นกเป็ดครับพี่น้องก็หลายคักแท้ เดี๋ยวผมสิลงไปเบิ่งครับ นกเป็ดพี่น้องหลายคัก เบิ่งไม้ยูคาต้นนี้ครับ หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้นครับต้นละ สามคนโอบเลยพี่น้อง ป๊าด นี่ไม้ยูคาเด้พี่น้อง อาดลาดเลย ต้นนี้ยังซื่อคักพี่น้อง ต้นละสามคนโอบ ตอนนี้ก็ได้มาถึงสะพานเหล็กแล้วพี่น้อง สะพานเหล็กที่ว่าคล้ายๆสะพาน เหล็กที่ข้ามไปฝั่งธนบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ นี่เป็นสะพานเหล็กครับ เห็นไหมครับ สะพานเหล็กคือบ้านเฮาครับ ย่างไปเบิ่งครับ คล้ายๆสะพานย่างไปบ้านเฮาอะพี่น้อง สะพานเหล็กครับ